สวัสดีค่ะพวกเราเกม Minecraft ก็จะมาเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด อี พี ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน Shader นั่นเองนะคะ หลังจากที่ อี พี ยี่สิบเจ็ด เราได้ทดลอง Shader ไปหลายๆตัวนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้จะดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ ในวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดีนะทุกคน เอ้ยอ้อยมัน มันหลุดหรือเปล่า โอเค ปลูกให้ครบนะคะ โอเค นะคะ ก็ ห่างหายกันไปนานหรือเปล่า ไม่น่าหายเนาะ <laughs> อันนี้คืออัดไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีโรงเรียนหยุดนะคะ เพราะว่า มีงานศิลปหัตถกรรมนะคะ ก็เลยเราก็เลยได้หยุด ก็โชคดีไปนะคะ ได้มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เนี่ยมันเอะใจตรงที่ฟักทองมันจะเละๆอย่างเงี้ยแหละ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ ห้องสมุดกันนะคะ ทำเป็นตู้ enchant แต่เราต้องสะสม sugar cane แล้วก็วัวจำนวนมากเลยนะคะ เราต้องขยายฟาร์มวัวเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้จริงๆนะคะ คือตอนแรกคิดว่าเราน่าจะทำ เราจะเปลี่ยน pattern เอ้ยแพลตฟอร์มหมู่บ้านใหม่หมดเลยนะคะ ให้ฟาร์มอยู่ทางนี้บ้าง ให้ สวนผักอยู่ทางนู้นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็เก็บของในกล่องก่อน อืม เอ้ย ขนแกะไว้ตรงนี้ ขนแกะเราก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เราจะมาทำเป็นพวกแบบพรมนะคะ พรมไว้ให้เรากระโดดขึ้นเหมือนที่ พี่พัคคิลเลอร์ทำนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนที่ทำ Let's Play ได้แบบว่า รู้สึกดูแล้วเพลินนะคะ ลองไปดูช่องเขาได้นะคะ นี่นี่มันก็คือสมุด แร่ไว้ด้านบน เอ๊บล็อก ใส่ไป โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เราก็เอาของไม่เก็บก่อน ด้านนี้ ด้านนี้ ทำไมเราแลเรียงแปลกๆ โอเค เรียงงี้แหละ สวัสดีวัว เป็นไงบ้างนะฮะ ไง วัวงงอะไรวะ อ่า โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเป็น อืม ก่อนอื่นต้อง ก็บ้านนะอยู่ที่เดิมก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละแน่นอนถ้าเราย้ายนะคะ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ เพราะว่าทั้งกล่องทั้ง ประตูนรกทั้งอะไรต่างๆ มันจะต้องย้ายหนักเลยนะคะ เราจะต้องมาทำฟาร์มใหม่ก่อน คือการให้ย้ายวัวไปทางนู้นแทนนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตัดไม้เพื่อเพิ่ม เอ่อ ทรัพยากรนะคะ โอ้โห ตรงนี้ไม้หมดเกลี้ยงเลยนะ ว่าเราไปตัดเล่นซะแบบ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ภูเขาตรงนี้นิดหน่อยด้วยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเกะกะนิดหน่อย เราจะได้ขยายหมู่บ้านเพิ่มนะคะ โอเค ถ้า shader นี้ดูแล้วลายตาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้แก้ไขให้นะคะ เป็น shader ตัวอื่นนะคะ แต่ shader ตัวนี้คือเล่นแล้ว lag น้อยที่สุดนะคะ ก็ใส่เพื่ออะไรนะ ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ เพราะเล่นแต่ default มันจะดู ก็เราต้องเล่นอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างอะเนาะ โอเคนะคะ โอ้โห พระอาทิตย์แบบว่ามันส่องแสงลงมาเลยนะคะ ตัดไม้ ตัดไม้ นี่เราก็จะเล่นในโหมด normal นะคะ easy เราไม่เล่นแล้ว เราต้องเล่นแบบ แหม เราต้องมีความอัปเกรดมานิดนึงนะคะ ตัดไม้ก่อน มันแหลกๆไหม ไม่แหลกเนาะ อืม ก็ยังวิ่งได้ปกติ ถ้าเราตัดเสร็จเราก็ต้องปลูกคืนให้เขาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยลดโลกร้อนนั่นเองนะคะ ปลูกป่าทดแทนนั่นเองนะคะ ใช่ ห้าสิบสี่อันละ น่าจะเยอะพอสมควรแล้วนะ เอาสักชุดหนึ่งแล้วกัน เพราะเราก็ไม่ได้ออกมาตัดไม้ก็นานมากๆแล้วนะคะ เพราะเราเอาแต่บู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 นะคะ โอเค พอละ กินเนื้อก่อน แมว เออ ตัดไม้ตรงนี้ไปก่อน เพราะว่ามันเกะกะการทำ การทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงของเรานะคะ อ่า ตอนนี้ก็ด้วย โอเค ส่วนต้นนี้นะคะ ก็ตัดออกด้วยนะคะ ถึงมันจะต้นใหญ่และสวยงามก็เถอะ ลาก่อนต้นไม้ <laughs> ฉันขอโทษจริงๆ อ่า ตัดไม้ไป เยี่ยมนะคะ มีอะไรติดไปในต้นไม้ไหม เช่นพวกแบบว่าแอปเปิล น่าจะมีมั้ง โอเค ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเคลียร์หญ้าหรอก เดี๋ยวเรารอผลผลิตลงมา เราทำตรงนี้เป็น เป็นรั้วล้วนๆนะคะ เดี๋ยวต้อง ต้องไปเคลียร์ใหม่ เพราะตอนนั้นเราขาดทรัพยากรไม้พอสมควร เดี๋ยวแต่เราใส่ก่อน อืม รั้ว ต้องใช้ไม้ประมาณจำนวนเยอะอยู่นะ ก็เอาไม้หมดเลย ประมาณนี้ มันทำยังไงนะ อย่างนี้ปะ อ่ะ อย่างนี้จริงด้วยนะคะ โอเค ประมาณชุดหนึ่งก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายวัวนะคะ เอาเป็นฟาร์มขนาดเท่าไหร่ดีนะ เอาเป็นว่าเคลียร์พื้นที่ก่อน โละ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  โละทิ้งให้หมดนะคะ ตอนนี้เรากลายเป็นแกะไปแล้วนะคะ กินหญ้าจะเละเลยนะคะ <laughs> ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ก็นะคะ น่าจะผ่านไปประมาณเกือบๆ อืม ก็นานใช้ได้อยู่นะคะ โอเค เราเคลียร์พื้นที่จนมันเริ่มจะโล่งแล้วแหละ อ่าฮะ โอเค ไหนก็ขุดดินไปด้วยเลย ตรงนี้จะได้ปลูกฟาร์มเพิ่มได้เพิ่มมากขึ้น อ่า นี่แหละ แล้วก็ โละดิน เอ้ยไม่ให้โละหญ้าออก อ่าฮะ ตัดไปนี่เลยดีกว่า ค่อนข้างที่จะเกะกะสมองนะ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย โอเค เราจะขยายไปข้างหลังเพิ่มด้วยนะคะ รู้สึกฟาร์มแกะมันจะเล็กไปไหม เดี๋ยวขยายเพิ่มแล้วกันนะคะ โอเค ตรงนี้ตัดออกหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างละสิบแล้วกัน ฮะ อะไรเนี่ย เผลอๆแป๊บเดียวจะมืดแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้สร้างอะไรนะ โอเค แล้วก็ หนึ่ง มันต้องกว้างทั้งหมดแปดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวนะคะ โอ้ติดใบไม้ใบมืออะไรเนี่ย โอเค เยี่ยมไปเลยนะคะ จอร์จ แน่คิดจะออกมาเหรอ ไม่ได้แอมหรอกคัช โอเค เดี๋ยวเราไป หลับก่อนนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วแหละ เราเริ่มจะมองอะไรไม่เห็นละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลับ อะไรเนี่ย อีกตั้ง จะมืดแล้วนะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วเนี่ย ลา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 มีทอร์ชด้วย นอนเซ เราจะฝัดอย่างนี้รอนะ <laughs> ฝัดรอไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี อืม สวยอยู่นะคะ พระจันทร์ก็น่าจะขึ้นทางนู้นมั้ง หลับแล้ว เอ้ โอ้โห ยาวมาก โอเค เช้าแล้วนะคะ อ่า ก็มาทำภารกิจกันต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาพรมมาด้วยดีไหมนะ หมามองอยากกินยังไงเนี่ย ยังไม่ให้ปุ้ย อ่า ขึ้นไป มันทำพรมอย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ สี่สิบห้าอัน ไม่พอ ไม่พอ เราต้องย้ายไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ แต่เราต้องถืออาหารล่อมันก่อน อ่า นี่นะคะ วีด ไม่ใช่ ไม่ใช่วีดนั่นนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ โอเค เราขุดตรงนี้ทิ้งเลย จุ๊บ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 อย่าเพิ่งออกมานะ โอเค อุ้ย เกือบไปแล้วไง โอ้โห มันช่าง เฮ้ย เราเข้าได้ด้วย เดี๋ยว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  เป็นรั้วเล็กๆที่เราเข้าได้นะคะ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะทำแบบนี้นะฮะ แกะมันขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปสิ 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 ฉันกำลังทำวิจัยอยู่ ไม่ อุ้ย ไอ้แกะพวกนี้เดี๋ยวฆ่าทิ้งเลย โอ้โห ตัวนี้ก็แออัดนะคะ เหมือนเขาอยากจะออกจริงๆ ไม่ อย่าพึ่ง โอ้ย จะเอาไงดีเนี่ย หึ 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 มานี่สิ อืม ไม่น่าเลย มานี่ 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 เขาไม่ฟังเราเลยฮะ เราขุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ให้มันเดินได้สะดวกสะดวกนะคะ เซ่ อ่า อีกอันนึง อีกอันนึง แปะสิ แปะ อุ้ย เราทำได้ฮะ มันไม่ออกมาสักตัวเลย แต่มันมันจะออกมากๆเลยนะนั่นน่ะ โอเค ตรงนี้โซนบัวนะคะ เราจะต้องปล่อยมันเข้ามาละ เข้ามาเร็วพวกพวก มาเร็ววัวทั้งหลาย เข้ามาเร็ว ตรงนี้คือของอร่อยนะ มันเริ่มกระจายเข้ามาแล้วนะคะ มาเร็ว มาเร็ว ตรงนี้ดีกว่านะ อื้อหือ มันเป็นขโยง <laughs> นั่นแหละค่ะ ดีมากค่ะ ดีมาก โอ้โห มาหมดเล้าเลย เสร็จโก มันก็มุงไปงั้นนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไป อือฮึ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายไอ้พวกพวกนู้นตัวน้อยๆมาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนั้นคงจะลำบากมากๆเลยแหละ อู้ เดี๋ยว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 รั้วหลุดรั้วหลุด เกือบไปละ โอเคฮะ เสร็จแล้วเราก็วางพรมไป เฮ้ย นายเกะกะฉันนะ ออกไปสิ มัน มันกระโดดขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย ออกไปเซ่ พวกนายมาอยู่ตรงมุมทำไม เฮ้ย เฮ้ยเจ้าวัวนายมานี่ซิ โอ้โห โอ้โห มาอยู่มุมนี้ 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 นั่นแหละ เยี่ยม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะติดจั่วแล้วค่ะมานี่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  มาเร็วมาเร็วมีอาหารอยู่นะนั่นแหละมาให้หมด นั่นแหละอ่ะติดไปปรึ๊บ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  โอ้โหแกะก็มาว่ะ แกะเอ๋ยไอ้นี่มันอะไรจะติดมุมแต่เมื่อกี้ละ ออกไป ออกไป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 นั่นแหละเยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะ โอ้ยแกะ นั่นแหละนั่นแหละโอเคตรงนี้เราของเราได้ของวัวแล้ว มาทำของแกะมั่ง แกะเอ๋ยแกะจ๋า แกะ โอเค หมั่นไส้แกะนะคะเราไปทำที่ตัดขนแกะมาตัดขนเขาดีกว่าเพราะว่า พรมเราหมดแล้วนะคะ แกะ แกะจะได้โล้นทั้งทุกคนนั่นแหละมานี่ เราจะใช้ shears นะคะอ่านว่าป่ะอ่านถูกป่ะ shears นี่ <laughs> นี่ครับตัดให้หมด โอเคต้องอับอาย แกบอกไม่นะ นี่เสียงแบบฟินมากนะคะ ชิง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  โอเคได้มาเยอะแล้ว นะก็ รับประทานหญ้าไปรอนะคะ โอ้โหมันขนขึ้น โอ้โหมันโรดกันหมดเลยโอ้มันกินหญ้าแล้วมันกินหญ้าแล้ว กินหญ้าแล้วขนขึ้นนะคะ เฮ้ยแกะ มานี่มามานี่มามานี่มา นั่นแหละทำตามเหมือนวัว นั่นแหละ อินนี่แลจะแตกต่างจากพวกนั้นเนี่ย ปะโถเฮ้ย มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว มีอาหารรอนายอยู่นะ ตัวมายกเว้นตัวนั้นนะคะ เขาเป็นอิลูมินาติกหรือเปล่า <laughs> อิลูมินาติก เขาไม่ยอมมา แต่เราติดเขาอะนั่นแหละออกไป อย่าพึ่ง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  ติดตัวเดียว ติดตัวเดียวตัวนี้แหละ เอาไปเซ่เอาไปเซ่นั่นแหละเขาวางพบหน่อย เยี่ยมเฮ้ยกว่าจะได้นะคะเราได้แล้ว ฟาร์มวัวกับฟาร์มแกะนะคะ เดี๋ยวเราเอา bone meal มาทำเป็นต้นหญ้าให้มัน รับประทานกันมั่งนะคะเดี๋ยวมันจะเอ่อเบื่อเอา โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็มาทำเป็นฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มกระต่ายนะคะ เราต้องโละดินออกก่อน อ่าดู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  สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือไก่นะคะ แต่ว่าไก่ยังไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีอาหารแล้วแหละ เราโละดินก่อนแล้วกัน แล้วก็เราต้องหาเพชรเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนแร่จะเริ่มขาดสารละ โดยเฉพาะเพชรนะคะ เดี๋ยวเราต้องเกลี่ยเกลี่ยให้มันดูเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยงาม เกลี่ยทาง เกลี่ยยังไงนะ เกลี่ยอย่างนี้ <laughs> เกลี่ยอย่างนี้ <laughs> อธิบายง่ายดีนะคะ เกลี่ยอย่างนี้ เยี่ยมไปเลยนะคะ ประมาณนี้แหละ ให้มันดูเนียนๆนะคะ เอ๊ะ แต่ว่ามันจะรู้ว่ามันจะใช้ไม่ได้ ตรงตรงนี้ ขุดตรงเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ขุดเป็นขั้นบันไดตรงๆ อือฮึ แล้วก็ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกด้วย เยี่ยมไปเลยจอช ทำไมต้องเป็นจอร์จด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะมันเป็นจอร์จนั่นเองนะคะ <laughs> เหมือนรู้สึกแป้งบอยจะเริ่มเข้าขั้นบ้านิดๆแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายังมีสติอยู่ โอเค อ่ะ จะมืดอีกแล้วเหรอ มันไวยังเลยอ่ะ พวกเราเล่นกันมาได้ โอ้ก็ยาวนานแล้วนะ อืม แล้วก็ติดตามก็จะสอง ยี่สิบเค นะคะ สองหมื่นนั่นเองนะคะ ก็ดีใจกัน เดี๋ยวมีกิจกรรมฉลองแน่นอนถ้ามี สองหมื่น นะคะ ฉลองอะไรนั่นน่ะสิ เดี๋ยวขอคิดก่อน ตอนนี้ยังแค่ หมื่นแปดพัน อยู่นะคะ ไปชวนเพื่อนๆมากด subscribe กันนะคะ จะได้มีกิจกรรม <laughs> เพื่ออะไรมีกิจกรรม อ่ะ ขุดหินเพื่อจะได้กลบดินเป็น กบเป็นดินนะคะ ไม่ใช่กบดินเป็น โอเค จะมืดแล้วค่ะ ไม่ไรต้องขุดก่อน ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ เราจะมาอยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะ เราต้องขยัน แล้วเดี๋ยวก็เราก็รอให้มันเป็นกลายเป็นต้นหญ้านะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นดินไป เดี๋ยวถ้าตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวสเกลตันจะเริ่มออกมาแล้ว เราก็ต้องรีบเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้ให้มันนิดนึงก่อน สักนิดก็ยังดีนะ เดี๋ยวเราขุดตามฝั่งนู้นนะคะ ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ โอเคมืดแล้วแหละ ต้องรีบไปนอนแล้ว แกะก็ขนจะขึ้นเกือบทุกตัวแล้วนะคะ กระต่ายก็อยู่นิ่งดี โอเคนอน โอ้โห มันช่างยาวอะไรป่านนี้นะคะ เราอัดมาได้ก็น่าจะสักพักแล้วแหละ นะ ขอดูเวลาแป๊บนึง อ่า อัดมาได้เกือบเกือบสิบเก้านาทีกว่าๆนะคะ โอ้โห แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ไม่เป็นไรวันนี้เราจะอัดทั้งหมดประมาณเกือบเกือบยี่สิบห้านาทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราต้องทำฟาร์มให้เสร็จ แต่ก็น่าจะเสร็จนั่นแหละ โอเค เราต้องรอให้มันหญ้ามันโตก่อน ระหว่างนี้ไปเก็บของก่อนนะคะ ดินเยอะมาก ดินเยอะจริงๆนะคะ ดินแล้วก็หินเก็บไป อื่นๆก็ไว้ในนี้ ซอมบี้มานี่ ดอกไม้ออกไป ไม่มีเราต้องเก็บแล้วเนาะ มีรั้วหิน โอเคเยี่ยม ในเมื่อมันขนมันขึ้นแล้วเราก็ ตัดเพิ่มนะคะ โอเค แล้วก็คืนความสุขให้เธอโดยการปลูกหญ้า คราฟใหม่ เยี่ยม อ่า โอเค หญ้ามันก็ ตรงนี้ไปประมาณเก้าบล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดี โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์มหมูเนาะ แล้วก็ฟาร์มกระต่าย แล้วก็ อืม แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรละ วางพรมก่อนแล้วกันนะคะ หมูมันชอบกินแครอท กระต่ายชอบกินดอกไม้สีเหลือง แล้วก็แครอท งั้นเราเอา เอาแครอทก่อนแล้วกัน เอาน้องหมูมาก่อน เดี๋ยวตัดทางให้มันเข้ามาก่อนแล้วกัน สักสามช่องนะคะ โอเค เตรียมเปิดทางและขุดทิ้งให้หมด มาจ้ะ มาจ้ะ สามตัวก็เฟี้ยวได้นะคะ มาเร็ว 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 นั่นแหละคัช อืม นี่แหละ นี่เป็นครั้งแรกที่เราตัดก่อน โอเค เราจะให้มันกินนะคะ จะได้เพิ่มผลผลิตก่อน โอเค มีสี่ตัวละ ต่อไปก็ฟาร์มกระต่ายเนาะ เดี๋ยวเราโละอันนี้ทิ้งก่อน อืม เยี่ยม โอเค ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ แล้วก็เดี๋ยวหันบ้านมาทางนี้นะคะ เป็นทางเดินสวย ส่วนผลผลิตก็เดี๋ยวย้ายกล่อง ส่วนผักนี่ก็เราขุดหินทิ้งดีกว่า มันต้องการแสงมั่งนะคะ โอเค ขุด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  เฮ้อเดี๋ยวก็จะมืดอีกแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวถ้ามันเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเป็นการจบคลิปนะคะ ก็น่าจะขุดตรงนี้เสร็จพอดีแหละ แต่เราก็ต้องทำฟาร์มกระต่ายให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ไม่น่านานหรอก เพราะฟาร์มกระต่ายมันกระต่ายมีนิดเดียว โอ้ ล่วงน้ำบ่อยจัง เดี๋ยวขยายฟาร์มเพิ่มด้วยนะคะ มันคงแบบว่าจะสวยมากแน่เลยให้เราทำฟาร์มใหญ่ๆ แล้วก็แบ่งเป็นชั้นๆไป โอเค ขุดหินก่อน ตอนนี้เราเริ่มแบบว่าเข้ามาสายบิวแล้วนะคะ เราต้องเน้นความสวยงามนั่นเองนะคะ โอเค แบบนี้ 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 ขุดนี้ทิ้งไปด้วยนะคะ อุ้ย เกือบเหยียบผักตัวเองซะแล้ว โอเค เราเก็บหินตรงนี้ให้เขาก่อน ปึ๊บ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  เยี่ยมไปเลย โละหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาทำฟาร์มกระต่ายต่อ ดินจะก็จะกบมาแล้ว อุ้ย แอปเปิ้ล เก็บมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค กบรอนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เหลือไว้สามช่อง ให้มันกระโดดเข้ามานะคะ โอเค ไปลากมันมาเลย ไปสอยมันมา กินหน่อย นี่ก็ได้เนาะ เก็บมาก่อน ยิ้มหน่อยนะจ๊ะ เอ่อ โละทิ้ง โอเค มากันหมดเลย นั่นแหละค่ะ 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 เข้ามาค่ะ เข้ามา นั่นแหละ ปิดไป เอ่อ ขุด เป็นกินแครอทใช่ไหม นั่นแหละ ผสมไป โอเค โอ้โห ลูกกระเด็นมาเลย <laughs> โอเค ใช้ได้ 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 แล้วก็เพิ่มผลผลิตวัวหน่อย มีอะไรก็ใส่ให้หมด เยี่ยมค่ะ โอเค ยังไม่มืด เรายังเก็บผักได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวโละตรงนี้ทิ้ง โอเค ตรงนี้ก็โละไม้ทิ้ง เพิ่มทางเดินด้วย โละเป็นหญ้า เป็นทางเดิน สวยๆ เดี๋ยวตรงนี้จะขุดเป็นทางหินนะคะ โอเค เอาเป็นว่านะคะ สำหรับ อี พี นี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเราก็สร้างมาได้ เล่นมาได้ทั้งหมดเกือบๆ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ โอ้ย ทำไมเวลมันติดตรงนี้ล่ะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย